สวัสดีครับ พบกับช่อง Nutt Thep Studio นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการตัดต่อวิดีโอภายในโปรแกรม Premiere Pro จะเป็นเทคนิคการเบลอหน้าเฉพาะจุด เบลอยังไง เบลอแบบนี้ เบลอแบบนี้ แบบนี้ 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 เทคนิคเป็นยังไง เราไปดูกันในโปรแกรม Premiere Pro ครับไป
ก่อนเริ่มฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ
ครับเมื่อเราเปิดโปรแกรม Premiere Pro เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆของโปรแกรม Premiere Pro เราจะทำการ Import ไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ ตรงนี้ให้ทำการคลิกไปที่แท็บ Project แล้วก็คลิกขวา กด Import แล้วก็ให้เลือกวิดีโอที่เราจะทำการ Import เข้ามานะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นวิดีโอที่ผมเตรียมไว้แล้ว กด Open ครับ วิดีโอที่เราเลือกเนี่ยก็จะเข้ามาสู่แถบ Project แล้วนะครับ เราทำการคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากมาที่แถบ Timeline ครับ แล้วก็ปล่อยวิดีโอก็จะขึ้นมาที่ในส่วนของ Timeline ของเรานะครับ ตัวนี้ลองลองกด Space Bar เพื่อ Play นะครับ กด Space Bar เพื่อหยุด ตัวนี้จุดสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการกด C ที่คีย์บอร์ดครับ จะขึ้นแถบใบมีดมา เรากดคลิกเพื่อตัดครับ แล้วก็กด V เพื่อให้เป็นรูปลูกศรธรรมดาครับ ตัวนี้ก็คือเราจะทำการแบ่งครับสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยให้เรากำหนดไปเลยครับในส่วนของผู้หญิงคนแรกทำการคลิกที่วิดีโอก้อนแรกนะครับ แล้วทำการคลิกที่ Effect แล้วเรามาพิมพ์นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ Effect Gaussian Blur นะครับ จริงๆจะใช้ได้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือจะเป็น Mosaic แต่ว่าผมจะเลือกใช้ตัว Effect Gaussian Blur นะครับ เราก็พิมพ์ไปครับ ก็จะขึ้น Effect Gaussian Blur มาแล้วนะครับ เราทำการคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากมาวางไว้ในวิดีโอก้อนแรกครับ ตัวนี้เนี่ยในวิดีโอแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการใส่ตัว Effect Gaussian Blur เข้าไปแล้วนะครับทำการคลิกเช็คก็คือเช็คที่ Effect Control นะครับ วิดีโอ Gaussian Blur เนี่ยครับจะเข้ามาละ ตัวนี้เราทำการกด Gaussian Blur หนึ่งครั้ง แล้วก็กดวงกลมครับ สังเกตว่าจะเกิดแถบวงกลมขึ้นมาครับ ตัวนี้ให้เราทำการเลื่อนไปที่หน้าในส่วนของผู้หญิง แล้วเราทำการกำหนดจุดครับ โดยทำการคลิกซ้ายค้างลาก เราจะทำการเบลอเฉพาะจุดก็คือส่วนหัวนะครับ เราคลิกซ้ายแล้วก็ลาก คลิกซ้ายครับ แล้วก็ลาก คลิกซ้ายครับ แล้วก็ลาก ตัวนี้เรากำหนดจุดให้เป็นวงกลมก็คือให้เท่ากับหัวของผู้หญิงคนนี้นะครับ เรามาที่ Blurriness ครับ แล้วก็ทำการคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไปทางขวานิดหน่อย ตอนนี้เราได้ความเบลอตามความต้องการแล้วครับ สมมติผมได้สัก แปดสิบ ผมปล่อย สังเกตได้ว่าหน้าผู้หญิงนะครับจะทำการ Blur แล้ว ให้เราซูมไปครับ ก็คือซูมไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาที่ในส่วนของ Mask Path ครับ เราคลิก Mask Path หนึ่งครั้ง ตัวนี้ Keyframe จะกำหนดขึ้นมาครับ จะขึ้นมา ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำการคีย์ คราวนี้เราทำการกดตัว Track Select Mask Forward ครับ ก็คือคลิกไปหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะทำการคำนวณให้จุดวงกลมเบอร์เบอร์ของเราเนี่ยทำการเคลื่อนไหวตามหัว แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับ ครับเมื่อโปรแกรมทำการ tracking ตัว keyframe ทั้งหมดแล้วครับ จะสังเกตให้ว่าในส่วนของเมนู Mask Path จะเป็นการกำหนด keyframe ตั้งแต่เฟรมที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นจากที่ผู้หญิงเดินก้าวแรกครับ จนถึงก้าวสุดท้ายออกนอกเฟรม ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ คราวนี้เราลองกลับมาจุดเริ่มต้น แล้วลองเล่นดูครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการเบลอหน้าเฉพาะจุด โดยเทคนิคการเบลอหน้านี้สามารถใช้ในการตัดต่อวิดีโอได้หลายประเภทนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพื่อใช้ในการตัดต่อวิดีโอตามสไตล์ของตัวเองนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ